สวัสดีครับจาก Taweekit Supercenter นะครับวันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ก็ มารายงานข่าวกันที่สดๆเลยนะครับที่บริเวณหน้าแคชเชียร์กันในวันนี้นะครับกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ได้เพิ่มอีก500 บาทนะครับนะบางคนเคยได้200 บาทก็ได้700 บาทบางคนเคยได้300 บาทก็ได้อีก500ก็เป็น800 บาทนะครับตอนนี้ก็คึกคัก ด้วยคุณลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังแคชเชียร์โอ้โหดูฝั่งนู้นนะครับ รายงานข่าวสดๆจาก Taweekit Supercenter ที่บริเวณหน้าแคชเชียร์ตรงนี้นะครับนี่ คุณลูกค้าเยอะเลยนะครับ ทางห้องส่งเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห ดูบรรยากาศของคุณลูกค้าไปพลางๆก่อนนะครับนะ คุณลูกค้าก็มาใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ Taweekit Supercenter เยอะแยะมากมายเลยนะครับนะจนกระทั่งแบบ แคชเชียร์โอ้โหพยายามเต็มที่พยายามจะให้เร็วที่สุดนะครับให้คุณลูกค้าได้สะดวกและรวดเร็วมากที่สุดนะครับช่วงนี้ นี่คือบรรยากาศหน้าแคชเชียร์นะครับกับวันที่ 1 พฤศจิกายนย้ำอีกรอบนะครับกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กับคุณลูกค้าที่มาแบบโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่งจังเลยนะครับนะมาจากทุกสารทิศเลยที่ไหนก็มาใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ Taweekit Supercenter ได้นะครับ
ที่อยู่ตามเชลฟ์
ดูที่แต่ละคนโอ้โห
หากันให้เจอนะครับไซส์ที่ตัวเองต้องการ
นะครับ
แม็กยีนซื้อ1แถม1นะครับเริ่มรายการแล้วนะ
แล้วก็ ยังมีคุณลูกค้าที่
ซื้อ1 ชิ้นแถม 1ชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนนะครับ
รออยู่ด้านในอีกเยอะนะครับกว่าจะถึงคิวตัวเองจับจ่ายใช้สอย
ยีนแถมยีน กางเกงแถมกางเกง
โอ้โหใช้เวลานานมากนานมากนานมาก
เสื้อแถมกางเกง เกงแถมเสื้อ
แล้วก็ที่บริเวณฝั่งนี้นะครับ
หรือไม่ก็เสื้อแถมเสื้อนะครับ ก็มีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวนะ
ฝั่งนี้ก็
สินค้าที่เป็นของแถม
เยอะนะครับนี่
ต้องมีราคาถูกกว่าหรือเท่ากับสินค้ามาตรฐาน
คุณลูกค้ารอคิวเยอะเลย
จะมาเป็นคู่จะมาเดี่ยวๆก็ซื้อ 1แถม 1ได้เสมอ
โอเคนะครับ รายงานสดจากบริเวณหน้าแคชเชียร์ Taweekit Supercenter นะครับนะ
ไม่เจอก็สอบถาม
กับทวีกิจ News ในวันนี้นะครับนะก็
ได้เลยนะเนี่ย เรียนไว้ตรงนี้นะครับ จากรายการซื้อ1แถม1ของ
ทวีกิจ News ในวันนี้นะครับ
ซื้อ1ชิ้น
เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อน ข้างหน้าก่อนลูกค้าฝั่งนี้ นี่นะครับเห็นคุณลูกค้ารอคิวจาก แคชเชียร์เครื่องที่ 13 นะครับเครื่องที่ 13 ตรงนี้แล้วก็ คิวยาวไปถึงนู่นเลยหน้าอาหารสดฝั่งนู้นนะครับนะเยอะแยะด้วยคุณลูกค้ามากมายนะครับกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันนี้นะครับนะภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ โอ้โหนะครับ ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชม ทวีกิจ News ในวันนี้นะครับข่าวสารของทวีกิจนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ Taweekit Supercenter กับทวีกิจ News นะครับขอบคุณครับ